ให้มันสมราคาเนาะ ตอนนี้ก็นะครับน้ำกำลังย้อยนะครับตะไคร้กำลังหอมนะครับเนาะกำลังสิพร้อมที่จะออกไปขายไปจำหน่ายเนาะกะแล้วต้องมือเนาะครับเนาะกะตั้งแต่นะครับเนาะ10กว่าโตถึง30กว่าโตเนาะทำเลกะซีเลนกับผมติดถนนใหญ่เนาะครับเนาะเส้นหลัก ขอนแก่นนะครับเนาะดอนม่วงนะครับดอนม่วงไป ชุมแพนะครับชุมแพไปเลยไปเพชรบูรณ์ไปหล่มสักจังซี่เนาะทำเลมันก็ดีก็น้อยนะครับทำเลมันก็ดีนะครับเฮาก็สิมาเบิ่งก็คือนะครับว่าเฮาจะขายหนูได้ให้มันสมราคานะครับเนาะให้ลูกค้าบ่ติว่ามันแพงนะครับเนาะเฮาจะเฮ็ดแบบใดนะครับเนาะมันก็มีวิธีมีเคล็ดลับจักหน่อยเนาะครับเนาะ ครับผมจะเว้าถึงนะครับเนาะก่อนที่ผมจะเอาหนูลงโอ่งเนี่ยไฟผมมันต้องเป็นถ่านนะครับเนาะสิบ่มีเปลวไฟนะครับสิบ่มีเปลวควันนะครับมันต้องเป็นถ่านแดงๆจังซี่นะครับเนาะหนูมันจังสิสวยสิงามบ่ขิวบ่มีกลิ่นหยังหอมอย่างเดียวเนาะนะครับกลิ่นรสชาติมันยียวนแล้วนะครับ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับหนูนาเล็กฟาร์มนะครับเนาะขอนแก่นเนาะมื้อนี้ผมก็สิมา พูดถึงเนาะเว้าถึงการอบหนูให้มันสมราคาเนาะ ตอนนี้ก็นะครับน้ำกำลังย้อยนะครับตะไคร้กำลังหอมนะครับเนาะกำลังสิพร้อมที่จะออกไปขายไปจำหน่ายเนาะกะแล้วต้องมือเนาะครับเนาะกะตั้งแต่นะครับเนาะ10กว่าโตถึง30กว่าโตเนาะทำเลกะซีเลนกับผมติดถนนใหญ่เนาะครับเนาะเส้นหลัก ขอนแก่นนะครับเนาะดอนม่วงนะครับดอนม่วงไป ชุมแพนะครับชุมแพไปเลยไปเพชรบูรณ์ไปหล่มสักจังซี่เนาะทำเลมันก็ดีก็น้อยนะครับทำเลมันก็ดีนะครับเฮาก็สิมาเบิ่งก็คือนะครับว่าเฮาจะขายหนูได้ให้มันสมราคานะครับเนาะให้ลูกค้าบ่ติว่ามันแพงนะครับเนาะเฮาจะเฮ็ดแบบใดนะครับเนาะมันก็มีวิธีมีเคล็ดลับจักหน่อยเนาะครับเนาะ ครับผมจะเว้าถึงนะครับเนาะก่อนที่ผมจะเอาหนูลงโอ่งเนี่ยไฟผมมันต้องเป็นถ่านนะครับเนาะสิบ่มีเปลวไฟนะครับสิบ่มีเปลวควันนะครับมันต้องเป็นถ่านแดงๆจังซี่นะครับเนาะหนูมันจังสิสวยสิงามบ่ขิวบ่มีกลิ่นหยังหอมอย่างเดียวเนาะนะครับกินรสชาติมันยียวนแล้วนะครับเนาะยียวนใจแล้วนะครับสำหรับผู้กินสำหรับผู้มีกำลังซื้อเนาะเพิ่นก็จะมาเบิ่งราคานะครับเนาะมาเบิ่งขนาดตัวหนูนะครับสมมุติจังซี่นะครับเนาะเฮาขายได้บ่นะครับ100 120จังซี่นะครับบางคนนะครับหนู3ขีด4ขีดนะครับเฮ็ดไปแล้วมันคือผอมมันคือจ่อยแท้นะครับเนาะ เบิ่งข้างในนะครับเนาะก็คือนะครับ เฮาต้องตึงไว้ต้องขึงไว้เด้นะครับเนาะเป็นหยังติ บ่ว่าอีหยังครับถูกไฟหดหมดนะครับเนาะบ่มีอีหยังถูกไฟแล้วก็ยืดออกดอกนะครับเนาะเฮาก็ต้องเข้าใจหม้องนี้พร้อมนะครับเนาะบ่แม่นว่า เห็น เหล็กอบโอ่งเขาเจ้าเป็นแนวเสียบเฮ็ดง่ายๆนะครับไปซื้อมาเฮ็ดนะครับเนาะบ่เบิ่งว่า นะครับเนาะอบออกมาแล้วหนูเฮามันจะตึงบ่นะครับเนาะมันจะสมกับราคาที่ขายบ่เป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะมีแต่ว่า มันเฮ็ดง่ายนะครับอบก็ได้คือกันนั่นล่ะนะครับมันก็ต้องเบิ่งพร้อมนะครับเนาะเบิ่งที่ตัวหนูนะครับเบิ่งที่ เหล็กพร้อมนะครับเนาะว่าเนี่ยเฮ็ดไปแล้วสมมุติเนี่ยตัวนี้เนาะ ผมจะขาย160 180เนาะลูกค้าก็อาจจะต่อรอง10บาท20บาทนะครับมันก็สมกับราคานะครับเนาะหนูใส่ประมาณ6ขีดถึง7ขีดนะครับในลักษณะแบบนี้เนาะ นะครับมันนะครับต้องเฮ็ดนะครับเนาะต้องขึงไว้นะครับเนาะมันจึงจะสมราคาผู้ลางคนเนาะ เฮ็ดนะครับบ่ได้ขึงไว้จังซี่นะจังหนูตัวนี้นะครับ8ขีด9 7ขีด8ขีดนะครับเนาะเนี่ยนะครับเขาจะขายตัวละ200 220นะครับเนาะถ้าอบแล้วมันหดมันก็บ่คือราคานั่นเด้นะครับเนาะขายหนูอบมันบ่คือขายหนูสดเด้นะครับเนาะเฮาต้องเข้าใจนะครับหม่องนี้พร้อมนะครับเข้าใจลักษณะนี้พร้อมเด้เนาะครับเนาะว่า หนูนะครับบ่ว่าอิหยังก็ตามเนาะ ที่ถูกไฟนะครับเนาะมันนะครับจะหดเนาะอันนี้ก็สุกแล้วนะครับใส่ตะขอกตะไคร้หอมนะครับน้ำมันนะครับเนาะหนูก็หยดเนาะเริ่มน้อยลงแล้วนะครับเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ มันก็เฮ็ดให้นะครับเนาะมันสมกับราคาเพิ่นนะครับเนาะเฮาซื้อหนูมานะครับเนาะก็อาจจะ ขายนะครับในราคาที่ได้ เครื่องต่อเครื่องก็คือซื้อมา150ขายโลละ300หรือนะครับซื้อมา150ขายโลละ250นะครับเนาะ ซื้อมาในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะมันก็ให้มันสมกับราคาเฮานะครับเนาะเฮาถึงจะไปได้นะครับ มันก็บวกต้นทุนนะครับเนาะก็คือไหนจะมาจ้างคนเฮ็ดเนาะไหนจะบวกค่าน้ำมันเนาะครับเนาะในลักษณะแบบนี้เด้อนะครับผู้อยู่ทางบ้านเนาะนะครับ นะครับเมื่อนะครับเนาะเขาอบหนูแล้วเนาะเขาเฮ็ดให้มันน่ากินเนาะเฮ็ดให้มันสมกับราคา ตัวละ80 บาทตัวละ100กว่าบาท120 150ก็ว่ากันไปนะครับเนาะแต่ที่สำคัญก็คือทำเลนะครับเนาะ นะครับทำเลนะครับเนาะว่าขายอยู่ไสก็ซ้ำสิราคาขนาดใดก็ซ้ำเนาะสิตัวละ200โลละ350โลละ400เท่าใดก็ซ้ำนะครับแต่ที่สำคัญคือทำเลนะครับเนาะเขาจะขายได้ว่าขายได้ก็คือทำเลครับผมคือทำเลเนาะมันต้องมีแนวสะดุดตานะครับเนาะแล้วก็คืออยู่ทำเลคนผุงผังจักน้อยนะครับทีมงานนะครับผมเนี่ยขายนะครับเปิดตัวแทนเปิด รับผู้นั้นผู้นี้ขายเอานะครับตู้เย็นเอาอิหยังมาให้เพิ่นก้อนจังเสียลงทุนให้เป็นหมื่นกว่าบาทจังเสียเปิดแฟรนไชส์จังซี่เนาะ ก็ขายบ่ได้นะครับเนาะก็ขายได้แค่5โต6โตต่อมื้อบ่เกิน10โตนะครับเนาะแต่ผมขายนะครับคือทำเลมันดีนะครับคิดเบิ่งว่าคนผ่านไปผ่านมาสัญจรเดินทางอีสานขึ้นเหนือในลักษณะแบบเนี้ยผมก็ขายได้ตั้งแต่10กว่าโตขึ้นแต่ละมื้ออย่างต่ำนะครับเนาะฮอด30กว่าโตก็คือมื้อละพันกว่าบาทละไปนะครับยังขี่ๆเนาะมื้อละพันฮอดมื้อละ 3,000 4,000นะครับเนาะถึงหนูอบหนูสดนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นพอหยังพอทำเลนะครับพอหนูผมหลายก็เพิ่นบ่ผมก็ซื้อมาหนูเพิ่นหลายก็ผมบ่ก็บ่ได้ต่างกันก็คือกันฟาร์มเดียวกันบ่ก็บ่ได้ต่างกันก็คือกันนะครับเนาะ แต่ว่าทุนมันหลายก็เพิ่นบ่ทุนมันอาจจะหลายนะครับโปรไฟล์มันอาจจะดีจังซี่นะครับแต่ว่าการขายในความเป็นจริงนะครับเนาะถ้าทำเลมันบ่ดีนะครับเนาะมันก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮาขายดีขึ้นนะครับเนาะคืออย่างผมเนี่ยนะครับผมเรียกว่าเฮาอยู่แต่แรกเขาอยู่หน้าบ้านเฮานะครับเนาะหน้าบ้านเฮาฤดูการเก็บเกี่ยวก็ได้นะครับมื้อละ10กว่าโตถึง30โตนะครับเนาะเมื่อฤดูการเก็บเกี่ยวออกนะครับเนาะมันเริ่มได้10กว่าโตนะครับบ่ขยับแล้วเฮาก็ต้องขยับหาทำเลนะครับเนาะที่ดีให้มันสมกับราคาที่เฮาตั้งไว้นะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นนี่บ่แม่นว่าขายบ่ได้ก็สิไป อุดอู้ขายอยู่หั่นเนาะเพราะว่า ทีมงานผมนี่โอ้ยปวดหัวแฮงครับผมบ่ขอบ่เอ่ยชื่อกันแล้วกันว่าเพราะใดเนาะ หนูทั้งหนูลูกฟาร์มเพิ่นทั้งหนูขายก็ขายยากนะในลักษณะแบบมันเนาะเฮาก็ต้องมีนะครับให้ลูกค้าเรียกคืออย่างผมเนี่ยผมมีตั้งแต่ตัวละพุ่นน่ะ70 บาทพุ่นน่ะอบแล้วนะครับเนาะฮอดตัวละ100กว่าบาทเนาะแต่ว่าก็ยังไว้อยู่ที่ประมาณตัวละ100ก็ซื้อตั้งแต่ตัวละ3ขีด ขึ้นไปนะครับเนาะมาอบนะครับเนาะก็แต่ว่าซื้อให้ลูกฟาร์มก็ซื้อตั้งแต่เราประมาณ6ขีดขึ้นไปในราคารับประกันนะครับมาอบให้มันสมกับราคาก็คือถ้าเฮาเอาตัวน้อยมานะครับเนาะเฮาก็ต้องเฮ็ดเองเพราะว่ามันจ้างเฮ็ดบ่คุ้มค่าเฮ็ดตั้งแต่ตัวละ15 บาทจังซี่นะครับเนาะฮอดตัวละ15 บาทเนี่ยตัวใหญ่ตัวไหนก็15 บาทแต่เฮาเฮ็ดเองเฮาก็ ไปได้ง่ายนะครับเนาะเฮาก็สิบ่ได้ตั้งราคาสูงนะครับเนาะอบออกมาแล้วนะครับเนาะมันดูดีนะครับเนาะมันน่ากินมันก็จะสมกับราคานะครับเนาะ ของผมมันก็พอดีนะครับเป็นยูเทิร์นเนาะเป็นยูเทิร์นก็คือ หม่องจอดรถหม่องหยังมันก็สะดุดตาแล้วมันก็เป็นถนนสี่เลนเนาะแล้วก็แล้วแต่มื้อนี้วันเสาร์นะครับรถบ่หลายปานใดเนาะในลักษณะแบบนี้แต่ก็แล่นอยู่นะครับก็หลายหมื่นคันต่อมื้อเนาะนะครับไปข้างหน้าก็พูนนะครับเป็นในลักษณะแบบนี้มันก็เฮ็ดให้นะครับ หนูเฮานะครับเนาะก็คือมันมีต้นทุนแล้วนะครับเฮาซื้อมาช่วงนี้ก็ ตั้งแต่นะครับโลละ100นะครับ50 บาทแล้วเนาะเฮาก็ต้องขายนะครับโลละ200อัพอยู่แล้วนะครับบ่มีผู้ใดซื้อมาโลละ150 บาทนะครับขาย170 180ได้นะครับเนาะเฮ็ดแล้วเนาะมันก็มีผู้เฮ็ดแล้วขาย180 200มันก็มีอยู่นะครับเนาะแต่ว่าพื้นที่ผมนะเฮาไปซื้อไกลเนาะเฮาก็ต้องขาย200อัพแต่ว่าราคาส่งก็มีให้เนาะราคาปลีกก็มีให้จังหนูนะครับเนื้อตอนเนี้ยนะครับหนูบ่ทันเฮ็ดนะผมก็ยังส่งอยู่ที่ประมาณ160 170เนาะมันอยู่ที่ว่าผมซื้อหนูลูกค้าซื้อหนูทีมงานมาในราคาขนาดใดเนาะอันนี้ก็คือทำเลที่ดีนะครับมันก็สิเฮ็ดให้เฮา ขายสินค้าได้ง่ายเนาะนะครับเนาะแล้วก็คือติดถนนก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็ต้องสะดุดตาเด้คือของผมเนี่ยพูนเนาะ ผมเฮ็ดป้ายไว้นะครับเนาะ เฮ็ดป้ายใหญ่ๆคือบ่เฮ็ดป้ายใหญ่ๆมันบ่มีผู้ใดขี่มาแล้วอ่านป้ายใหญ่ๆได้ทีเดียวดอกครับมันต้องค่อยๆอ่านต้องค่อยเบิ่งมาแต่ไกลนะครับเนาะมันต้องเข้าใจในลักษณะแบบนั้นบ่แม่นว่าโอ้ยจัดสรรฟาร์มจัดสรรหม่องขายซะดีนะครับเนาะแต่ว่าป้ายก็มีแต่หม่องเดียวพุ่นก็ขี่รถเป็นร้อยพุ่นนะครับเนาะมันก็ไกลเนาะครับเนาะลักษณะแบบนี้ผมยังผมนี่ขี่รถไกลนี่ผมบ่เลี้ยวกลับเด้ครับไกลก็คือไกลไปเลยไปหาซื้อข้างหน้าเฮาก็ต้องเข้าใจหม่องหันพร้อมนะครับเนาะเนี่ยจังป้ายน้อยเขียนไว้เอาเลาะไอ้แล่ผมติดไว้เป็น500 เมตรนะครับหม่อง50 เมตรติด50 เมตรติดก็กอกไว้นะครับเนาะเพราะเพิ่นได้อ่านไปเนาะครับเนาะว่าขายหยังนะครับในลักษณะแบบนั้นก็คือ เฮามีทำเลที่ดีนะครับเนาะเฮาก็ต้องมีแรงจูงใจนะครับเนาะให้เพิ่นแวะได้นะบ่แม่นว่า มันขี่มาเป็นร้อยกว่านะครับเนาะถนนสี่เลนถนนกว้างบ่มีทางคูขานะครับสิเพิ่นเบรกลากล้อนี่มันก็บ่แม่นนะครับเฮาก็ต้องคิดหม่องหันพร้อมคิดเพียพร้อมว่าคันเฮานะครับขี่รถมานะครับทางมันดีจังซี้นะครับถ้าเฮา บ่ได้คิดว่าสิกินหยังแต่ว่าคันอ่านป้ายแล้วมันสะดุดตามันอยากลอกมันอยากซิมคือจังนะครับเฮา เคยกินทุเรียนเฮามักทุเรียนจังซี้จังผมเนี่ยนะครับ หน่วยละพันหน่วยละ1,500ผมก็ซื้อนะครับหนูคือกันเนาะแม้นสิโลละแพงปานใดนะครับเนาะถ้านะครับมาเบิ่งแล้วมันเป็นตากินเป็นตาซิมเนาะนะครับเนาะมันก็เป็นตาซื้อนะครับเนาะในลักษณะแบบนี้ก็เฮ็ดให้มันสมราคาให้สีสันมันดูดีนะครับเนาะยังไม่ฉิวนะครับเนาะเนี่ยนะครับเนาะ ของผมมันอยู่ไหนอยู่เทิร์นพอดีเยียงๆจักหน่อยเนาะมันก็มีรถ10ล้อมาจอดแน่มาแวะแน่นะครับเนาะมันก็ พอได้ขายนะครับเนาะก็จังว่านั่นล่ะนะครับ10กว่าโตถึง30กว่าโตก็มือละ1,000กว่าบาทเนาะ ถึง 2,000 3,000 5,000นะครับก็มีนะครับเนาะแต่ละมือเด้นะครับขนาดออกมา 6-7 มือเนี่ยแล้วก็มีส่งนะครับหนูเนื้อจังซี่ลูกค้าประจำนี่เพิ่นไปขายแต่ละนัดจังซี่เพิ่นมาเอาเสาละ10โลจังซี่เนาะแต่ผมก็ไป อยู่นะครับแถวๆละแวกผมนี่แหละอยู่ตลาดนัดบ้าน โคกงามเนาะตลาดนัดบ้านป้าไว้นางเนาะอยู่ที่เสาละ10โลเพราะว่าเพิ่นขายวันอาทิตย์นะครับเนาะก็เล่าๆ20โต25โตแล้วก็นะครับมี ลูกค้านะครับเดี๋ยวนี้ประจำอยู่แถวบ้านค้อเนาะนะครับเนาะมาสั่งผมนะครับเนาะหนูสดว่าท่านเฮ็ดนะครับเพิ่นเอาไปเฮ็ดขายนะครับอยู่ที่อาทิตย์ละ40โลนะครับเนาะนะครับเนาะหนูผมก็หายไปแล้วนะครับเนาะอาทิตย์ละ50โลนะครับเนาะผมบ่ได้ซื้อเองเนาะผมซื้อมาแล้วผมไม่ได้เฮ็ดเองก็หายไปแล้ว50โลนะครับเนาะเพราะว่าหยังติ พอราคาผมซื้อมาแล้วเพิ่นเอาขายได้เพิ่นไปได้มันก็ไปนำกันได้เอาหนูไปขายก่อนนะครับเนาะเงินก็จังเคลียร์กันนะครับก็ได้นะครับเนาะก็เป็นในลักษณะแบบนั้นมันก็ทำให้ธุรกิจเฮาไปได้นะครับเนาะบ่แม่นว่า ช่วงนี้นะครับสิใกล้เทศกาลแล้วก็สิมีแต่ว่าอยากได้ราคาสูงอย่างเดียวนะครับเนาะเจ้าก็นอนถ่ายอยู่หั่นนะครับเนาะอันนี้นะครับผมบ่ได้เอาราคาสูงนะครับผมเอาไปง่ายนะครับได้5บาท10บาทก็เอาเพราะได้ค่าน้ำมันนะครับเนาะเพราะว่าผมก็ไปซื้อหนูแต่ละล็อตแต่ละเที่ยก็100กว่าโลถึง300กว่าโลนะครับที่ผมบรรทุกได้นะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ เขามาบอกสู่กันฟังนะครับเนี่ยจังผมนะครับใส่หนูแต่อาทิตย์เนี่ยประมาณอาทิตย์ละ100โลถึง150โลจังซี่นะครับเดือนหนึงเนี่ยโอ้บ่ต้องพูดถึงครับประมาณ400-500โลนะครับเนาะมาแต่ใส่ไปไหนก็มาแต่ลูกฟาร์มนะครับลูกฟาร์มทั้งนั้นนะครับเนาะกลับมาจากทีมงานเนาะนะครับที่ส่งให้นะครับที่พูดคุยกันรู้เรื่องนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะก็เอามาฝากเป็นแนวทางนะครับสำหรับการขายหนูนะครับเนาะให้สมราคามันขึ้นอยู่องค์ประกอบมันหยังแน่นะครับเนาะมันก็คือขึ้นอยู่กับการอบหนูของเฮานะครับเนาะขึ้นอยู่กับการตึงหนูเฮาพร้อมขึ้นอยู่กับสีสันนะครับขึ้นอยู่กับทำเลเฮาพร้อมบ่แม่นว่านะครับเฮ็ดดีคือผมนั่นอันนี้คือผมหนูน่ากินคือกันหมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าทำเลเฮา มันบ่ดีนะครับมันก็คือเก่านะครับเนาะองค์ประกอบมันต้องสอดคล้องเด้อนะครับเนาะเอามาฝากเป็นแนวทางเนาะนะครับเนาะเอามาฝากเป็นแนวทางเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับแนวใดที่มันดีก็เอาไปเก็บไว้นะครับเนาะแล้วเอาไปปรับใส่เบิ่งเนาะแนวใดที่มันบ่ดีก็ที่มันไปสานะครับเนาะฟังมันผ่านหูไปนะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นเนาะสำหรับผู้ใดที่ติดต่อผมนะครับเนาะการแนะนำช่วงบ่ายนะครับเนาะคือเก่านั่นละนะครับเพราะว่ายังมื้อเช้านะครับเนาะ ผมอาจจะมาเปิดร้านอยู่7 โมง 8 โมงแล้วผมก็ไปนอนเพราะว่า5 โมง 6 โมงแลงนะครับผมก็คั่วหนูเฮ็ดหนูไปนะครับเนาะตี 3ตี 4บางมื้อก็จังนอนเที่ยงคืนก็จังนอนก็เฮ็ดไปนะครับเนาะ เป็นนายกับของเนาะพอผมเฮ็ดอาชีพหนูเป็นหลักเนาะครับเนาะ มีแต่ซื้อหนูส่งหนูนะครับเนาะในลักษณะแบบนี้บ่มีอาชีพอื่นบ่มีอาชีพเสริมนะครับเนาะนอกจากเฮ็ดนอกเฮ็ดนานะครับของพอเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นก็พอได้นะครับเนาะช่วงนี้เนาะ นะครับเนาะช่วงนี้ก็พอได้ครับผมรายได้เนาะเวลา50,000ถึงแสนกว่าบาทเวลาช่วงนี้นะครับเนาะ สีวีก่อวิกฤตอิหยังก็ซ้ำแต่ว่านะครับก็คือทำเลเขามันได้ก็พอได้เนาะแต่ว่ารายจ่ายก็ เครื่องต่อเครื่องก็ได้เหลือประมาณ 70-60% เนาะในลักษณะแบบนี้เนาะก็ฝากไว้เป็นแล้วกันนะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้กับผมหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกะสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกะสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ 48,000นะครับเนาะ48,000นับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อ34,000หนึ่งสื่อขึ้นแต่ว่าพุ่นน่ะสิ5,000เลยสิ50,000พุ่นน่ะ
ซื้อขึ้นกลับอยู่
สื่อขึ้นกลับแม่พันไปข้าวเดียวหนึ่งไหม
จักเดือนละเนี่ยเขาเรียกมันนี่
เพิ่นมา7 เดือนครับ
7 เดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นคือขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลายผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีจริงๆนะครับ ผม
อย่าเอาไปบ่หมดที
เรียกว่าไปว่าเหมือนอีกแย่ใจอยู่ครับเอาไปเหมือน ครับกาบางจะอยู่ประมาณสัก2 กงนะครับกงผมเหมือนพอดีไง
กูบ่พอดีเลย
3กงผม30 กงก็อยู่ประมาณ400ก็โต400ไป500
เอาแล้วกงกันนี้มันสองกง
มันใส่กันบ่ได้ไหมครับ มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันถือว่าโตล้มยังเรียน
ก็เลย
แม่นแม่นแม่น
โอเค
21,200คิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปคิดไม่แน่มันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้บ่ได้โทรหาเนี่ยนะ
เออจะได้ท่วงบ่
แม่นทายไปบ่ได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
โทรหาให้เราหาโทรไม่เราโทรหาไง
บ่ได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แม่นเอาเบี้ยมาเบิ่งเนี่ยขายหนูวันแรกเนี่ยจะมา20,000ซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงแต่ว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
จักได้อิหยัง
นับเบิ่งเนาะครับเนาะนับเบิ่งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ่งก่อนเด้อ
จักได้อิหยัง
เอาเลยมาเรานี่
หน้าเบา
นี่เจ้าของจะมาเนี่ย
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับได้ไหมแต่ว่ายังเอาบ่คือเอา อันนี้ทอนผม300นะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้ให้ทอนนี่
โอ้บ่มีเงินทอนบ่ไปยังสั่น20,000หมื่นเพิ่นก็ได้สั่น
ให้ทอนให้หยังให้ไปเลยก็แล้ว
โอ้ยลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจัก200ก็ได้ครับผมมาไกลเนาะ อันนี้ทอน300 นะครับเนาะ
ไปยังไง
ครับผมเนาะครับถูกต้องกันเนาะวันนี้เอาคงขึ้นได้บัดที่นี่ พอได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเบื่องวันละ20,000พุ่นนะไม่ว่าได้ตลอดคนลือคนซาได้ตลอดครับ
ลงทุนเท่าไรก็สร้างมันเนาะ
นับเบิ่งครับข้อ10บ่ เพราะว่าผมดึงอันไหนออกบุครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9แสดงว่า1 2 3 4 5 6 7ครับเนาะเห็นบ่ อะไรมึงเด้อบ่มันหัวได้7นึงจะเป่าไป
ฮะ
อะไรมึง
เอาไปหรอ
โอ้ย
10 11 12 13 14 15 16 17
เออ
78
เอาครับ
600โอเค
ครับ
บ่ต้องทอน
บ่ต้องทอนเนาะ ผม
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม